สวัสดีค่ะทุกคน ต้อนรับเพื่อนๆสู่ช่อง Dj Bum Channel นะคะ หลังจากที่เราพาน้องออมสินนะคะ ออมสิน สินชยา สินbk นะคะ มาไว้ที่บ้านของเราแล้วเรียบร้อยนั้น ณ ตอนนี้นะคะ ก็เป็นหลายอาทิตย์แล้วนะทุกคน ไป เรามาดูความเปลี่ยนแปลงกัน โตขึ้น โตขึ้นแล้ว หลังจากที่อยู่ริมถนนตอนนี้น้องก็ได้มาอยู่ในป่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว น้องก็กลายเป็นวัวชนป่าแล้วนะ แล้วก็มีพี่เลี้ยง นี่ไงพี่เลี้ยง มีพี่เลี้ยงด้วย มาด้วย มาด้วยเป็นพี่เลี้ยงของสิน ใช่ไหมลูก โอ้ ใช่ ใช่วะ บรรยากาศยามเช้านะคะ ฟังเสียงธรรมชาติ ฟังเสียงเคี้ยวหญ้าทุกคน สดชื่น เฮ้ย มันฝนปลายเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก พามาดู ซินกินหญ้า ไม่มีอะไรมาก คลิปกับบรรยากาศชิลๆ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดต เฮ้ย หัวงัวหาย อ้าว หัวอยู่นี่นี่เอง โอ้ ลมพัดดีมาก ได้ยินเสียงลมไหมคะ อร่อยจังเลยอะ คิดว่าอร่อยจังเลย ฮะ
กี่วันได้หรือวะ
เป็นอาทิตย์แล้ว ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามน้องสินนะคะ เราจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันเรื่อยๆนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สินบ๊ายบายแล้ว บ๊ายบาย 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 คันคอ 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 บ๊ายบาย บ๊ายบาย